ว่าที่สมาร์ทโฟนเกมมิ่งรุ่นใหม่ Black Shark 4 ผ่านการรับรองจาก TENAA แล้ว ยืนยันใช้ชิป Snapdragon 888 มีชาร์จไว 120 วัตต์ ว่าที่สมาร์ทโฟนเกมมิ่งรุ่นใหม่ Black Shark 4 ผ่านการรับรองจาก TENAA แล้ว ยืนยันใช้ชิป Snapdragon 888 มีชาร์จไว 120 วัตต์ หลายเดือนที่ผ่านมาทาง Xiaomi ได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่หลายรุ่น มีทั้ง Mi 10T Series Mi 11 Redmi Note 9 Pro 5G และล่าสุดครับ ก็จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนเกมมิ่งรุ่นใหม่ตระกูล Black Shark อีกด้วยครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่น Black Shark 4 ที่มีรหัสโมเดลว่า Shark KSR-A0 ได้ปรากฏบนฐานข้อมูลของ TENAA พร้อมเผยดีไซน์ตัวเครื่องและสเปคหลักบางส่วนออกมาแล้วครับ คือมีหน้าจอแสดงผลขนาด 6.67 นิ้ว เท่ากับรุ่นก่อน ใช้ชิปประมวลผลตัวท็อปรุ่นล่าสุดอย่าง Qualcomm Snapdragon 888 บนระบบปฏิบัติการ Android 11 เวอร์ชันใหม่ล่าสุด ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 120 วัตต์ และยังได้ปรากฏข้อมูลบน Google Play Listing อีกด้วยครับทำให้ทราบว่าสมาร์ทโฟนเกมมิ่งรุ่นนี้จะมีหน้าจอความละเอียดระดับ Full HD Plus 2400 x 1080 พิกเซล และแรม 8 กิกเป็นอย่างน้อยครับ ซึ่งนอกจาก Black Shark 4 แล้ว ยังมี ROG Phone 5 Gaming Phone จากทาง ASUS ก็กำลังจะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้อีกด้วยครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ